ทำข้าวจี่กันค่ะ ตามเทรน หน้าหนาว ตีไข่ค่ะพี่น้อง มันแตก เสร็จแล้วค่ะ นี่คือข้าวเหนียวที่โรยเกลือแล้วค่ะ ข้าวเหนียวโรยเกลือแล้วก็ไปทอดค่ะ ชุบแป้งทอดค่ะ ทอดเนยค่ะ ข้าวจี่ทอดเนย ฟังแล้วงงๆเนาะ ข้าวจี่ทอดเนย ต่างแดนเนาะค่ะพี่น้อง ขอโทษขออภัย ออกภาษาภาคอีสานเฮา นี่ละค่ะ อยากกินค่ะ เห็นเพิ่นลงคลิปกัน ก็เลยคิดตาม นี่เนาะ อากาศหนาวๆเนาะจ้ะ ข้าวเหนียวเอาลงไปแบบนี้เลยละค่ะพี่น้อง กลับด้านจ้ะ นี่ค่ะ กลับด้าน ให้ให้เอ่อ ให้ได้สองด้านค่ะ นี่จ้ะ แล้วเราก็เอามาทอดค่ะ นี่จ้ะ นี่ค่ะ ก็จะลองกัดดู โอ้ย เหลืองดีจ้ะพี่น้อง นี่ แล้ว มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย อากาศแบบนี้สาวๆเสียงก็บ่ค่อย เว้าบ่ค่อยโด่ง บ่ค่อยดังคือจั่งเมื่อก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ต้องตะเบงเสียงค่ะ ขอโทษขออภัย หากการพูดการคุยของสาวๆอาจจะบ่ได้ยินค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ของแซ่บนี่ค่ะ โฟกัสที่ของแซ่บเฮานี่ โอ้ นี่ล่ะค่ะ ทอดไปเรื่อยๆ จนเหลืองค่ะ สองด้านแล้วเราก็รอชมนะคะ รอชิมด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ มาจ้ะ นี่ค่ะ ข้าวจี่ค่ะ ขออนุญาตบาดคำเด้อค่ะ พี่น้องนั่งกิน เปลี่ยนสไตล์นั่งกินค่ะ ข้าวจี่ แก้หนาวนำกันค่ะ หนาวหนาว บ่ได้จี้ดอกค่ะพี่น้อง เอิ้นนี่คือเพื่อนบ้านเพื่อนเอิ้น เอาทอดเนยจ้ะ แซ่บอยู่ค่ะ อืม แซ่บ แล้วล่ะค่ะ สาวสาก็สิทักทายนิดๆหน่อยๆเนาะค่ะเนาะพี่น้องช่วงนี้เนาะค่ะ เพราะว่าสาวสากะ บ่มีหยังสิกินลงคลิปให้เบิ่งบ่แม่นว่าบ่มีดอกค่ะสาวสา บ่ค่อยอยากกินพริกปานใดช่วงนี้กินได้นิดหน่อยก็เลยเบาๆลงจักหน่อยหนึ่งเพราะว่าช่วงนี้ ดูแลเจ้าของนิดนึงค่ะ ฝากติดตามในเด้อจ้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ทักทายเพื่อไม่หายให้หายคิดถึงกันนะคะ